สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยผมจะหยิบยกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเซาแธมป์ตันกับนอริชมาพูดคุยกันนะครับเซาแธมป์ตันในเกมช่วงนี้ต้องยอมรับสิ่งหนึ่งคือพวกเขาเป็นทีมที่เล่นได้สนุก เล่นได้ดุดัน เล่นด้วยความมั่นใจ ยิ่งเกมในบ้านเนี่ยตอนนี้ตัวให้เลือกใช้หลากหลายเหลือเกินนะครับ ในแผงเกมรุกตัวจริงวันนี้อัมโรบอยาจะเล่นร่วมกันกับเชอดัม ส่วนสำรองก็พร้อมจะลงมาที่จะพลิกเกมถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นไม่ว่าเป็นทางด้านของเชนลอง รวมไปถึงตรงกลางเนี่ย ผู้เล่นอย่างเจมส์วอร์ดพราวก็มีทีเด็ดจากลูกฟรีคิกอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ สภาพทีมก็สมบูรณ์ครับ มาเจอกับนอริชที่โอเคแหละ เกมช่วงหลังก็ต้องยอมรับตรงๆแหละครับว่าพวกเขาอาจจะมีบางเกมที่สู้ได้ดี แต่พอมาถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ยังเป็นรองทีมอื่นอยู่เยอะมากนะครับนั้นผมมองเกมนี้ต้านลำบากครับนอริชดูมุมไหนก็ต้านเซาแธมป์ตันไม่ได้นะครับ เล่นในบ้านด้วย ดังนั้นผมมองว่าวันนี้เซาแธมป์ตันจะเอาชนะนอริชมากกว่า 1 ประตูครับ ดังนั้นทีเด็ด 77 ดาวครับ ฟันธงไปเลยครับ วันนี้ให้เชียร์ไปที่เซาแธมป์ตันครับ